รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ UCI Media จำกัด เสนอ หนูอยากรู้ Family สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล ราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
สวัสดีครับพบกับความสนุกสนานพร้อมสาระความรู้ทั้งครอบครัวได้ที่รายการหนูอยากรู้
หนูอยากรู้
Family น้องยายไหมรู้ไหมครับว่าทำไมปลาจึงชอบวางไข่
ก็เพราะว่าถ้าเกิดปลาโยนไข่เนี่ย ไข่ก็จะแตกแล้วลูกปลาก็จะตายยังไงล่ะคะ
น้องยายไหมรู้ได้ไงเนี่ย
ก็เพราะว่ายังไม่เก่ง
โอ้ไม่สนุกเลยเนี่ยงั้นเราไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆกันเลยดีกว่าครับ
และผู้ร่วมเข้าแข่งขันของเราในวันนี้ได้แก่ ทีมสีแดงน้องไนท์ครอบครัวพุ่มคูและน้องโอปอครอบครัวภักดีประชาชน ส่วนทีมสีน้ำเงินได้แก่ น้องเชษฐ์ครอบครัวสิริบุญธนาวัฒน์และน้องบอมครอบครัวฟูคำครับ
และตอนนี้ก็อยู่ในช่วง หนูอยากรู้หนูอยากเที่ยวสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกันอีกเช่นเคยครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ทุกที่ในเมืองไทยเต็มไปด้วยเรื่องราวเรื่องเล่าจากแหล่งท่องเที่ยวทั่วเมืองไทยที่เขาเล่าว่าการละครั้งหนึ่งต้องไปสัมผัสให้ได้สักครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันที่จังหวัดสตูลค่ะเมื่อครั้งที่แล้วนะคะยังเหมยกับพี่แก้วเนี่ยได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวยังทะเลแหวกหรือได้อีกชื่อหนึ่งก็คือสันหลังมังกรนั่นเองค่ะ
วันนี้นะเราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสถานที่ที่ตื่นเต้นและผจญภัยสุดๆเลยนะครับน้องเอไหม
อืมไอที่ผจญภัยสุดๆเนี่ยก็น่าจะเป็นปีนเขากับเข้าถ้ำใช่ไหมคะ
อืมน้องเอไหมรู้ได้ไงเนี่ย
แหมพี่แก้วก็เรามาด้วยกันนี่คะ
เออ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ถ้ำใหญ่กลางขุนเขาซึ่งเป็นถ้ำที่ใหญ่และสวยเป็นอันดับต้นๆของโลกกันเลยทีเดียวครับและที่นี่ก็คือ
ถ้ำภูผาเพชรค่ะ
และถ้ำแห่งนี้นะครับยังมีเรื่องราวและเรื่องเล่าอีกนะครับน้องเอไหม
จริงเหรอคะยังไม่อยากรู้แล้วค่ะว่ามันจะเป็นเรื่องเล่าอะไรเอาอย่างนี้ค่ะเราเข้าไปดูกันดีกว่าไปกันเลย
ไปเลย
ถ้ำภูผาเพชรเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนของจังหวัดสตูล ตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัดอำเภอมะนัง ตัวถ้ำมีขนาดใหญ่ถึง ห้าสิบ ไร่ และเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสกับความยิ่งใหญ่และสวยงาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่เองค่ะ หนทางที่จะเข้าถึงตัวถ้ำก็ต้องเดินขึ้นบันไดไปหลายขั้น เรียกว่ากว่าจะมาถึงตัวถ้ำนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แต่พอมาถึงปากทางเข้าถ้ำนั้นก็ไม่ง่ายอีกเช่นเดียวกัน เพราะทางเข้าถ้ำมีขนาดเล็กพอดีตัว เรียกได้ว่าถ้าเป็นคนที่อ้วนมากๆ ก็คงจะต้องลำบากกันสักหน่อยค่ะ
ถ้ำภูผาเพชรตำบลปานพัฒนานี้เราเจอมาตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับโดยพระธุดงค์นะครับหลวงตาแผงซึ่งท่านนิมิตเห็นว่าที่ภูเขาลูกนี้มีถ้ำขนาดใหญ่หลังจากนั้นท่านก็นำชาวบ้านที่ใกล้เคียงบริเวณนี้นะครับ เข้ามาสืบค้นหาจนเจอ เมื่อก่อนนี้การ เข้ามาท่องเที่ยวที่นี่จะลำบากมากจะไม่มีสะพานเหมือนปัจจุบันนะครับในการเข้าไปในถ้ำและก็การเข้าไปเมื่อก่อนก็ไม่ได้เข้าในทางที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับจะเข้าอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งเป็นเส้นทางที่ลำบากนะครับเส้นทางนี้ก็ได้รับการ ขุดเจาะเพิ่มขึ้นนะครับโดยชาวบ้านโดยมัคคุเทศก์ท้องถิ่นในบริเวณถ้ำภูผาเพชรนะครับที่ช่วยกันเจาะรูเพื่อให้เข้าไปด้านในได้สะดวกนะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะ เราก็มีคำถามมาถามเพื่อนๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปถามคำถามกันนั้น เราจะให้เพื่อนๆแต่ละทีมมาเลือกแผ่นป้ายกันก่อนค่ะ
แปดแผ่นป้ายมีดังนี้ครับ
ราฟองเซ่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เอเจรุ่นลูกกตัญญู UCI Set Top Box เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า Police ที วี UCI Corporation สนามเด็กเล่น ดอทเน็ต
ทีมสีแดงจะเลือกแผ่นป้ายค่ะ
ทททค่ะ
ทีมสีน้ำเงินเชิญเลือกแผ่นป้ายเลยครับ
ดับเบิลยู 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 สนามเด็กเล่น ดอท เน็ต ครับ
ถ้าตอบคำถามถูกนะครับก็จะได้คะแนนนั้นไปครับ
คำถามมีอยู่ว่าคลื่นในทะเลเกิดขึ้นได้อย่างไร ระหว่างข้อที่หนึ่งเกิดจากกระแสน้ำใต้ทะเล หรือข้อที่สองเกิดจากกระแสลมที่พัดไปมาเหนือผิวน้ำค่ะ ทีมสีแดงเชิญตอบค่ะ
ข้อสองค่ะ
ทีมสีน้ำเงินเชิญตอบเลยครับ
ข้อหนึ่งครับ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ข้อสองค่ะ ทีมสีแดงได้ไปสองคะแนนส่วนทีมสีน้ำเงินยังไม่ได้คะแนนเลย โหพี่แก้วทำไมทางเข้าถ้ำมันเล็กกระถิ่งเดียวเองอะคะ
อืม คงไม่อยากให้สิ่งภายนอกมารบกวนมั้ง
อืมเอาอย่างนี้งั้นเราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ
เข้าไปเลยไปเลย
ไปเลย
ภายในถ้ำภูผาเพชรเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยที่สวยงามแปลกตาน่าอัศจรรย์ นอกจากนี้ยังมีการค้นพบหลักฐานร่องรอยทางประวัติศาสตร์มากมาย อีกทั้งยังมีเรื่องราวความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมาเกี่ยวกับแสงมรกตที่ปรากฏให้เห็นภายในถ้ำ ใครที่ได้มาเห็นก็จะได้รับพลังชีวิตน่าอัศจรรย์จริงๆค่ะ
ครับที่เราเห็นอยู่บริเวณนี้นะครับเขาจะเรียกว่าหัวใจถ้ำนะครับซึ่งเป็นลักษณะที่แคนไซต์แทรกตัวออกมาจากหินปูนนะครับ ในถ้ำภูผาเพชรนี้เราจะมีหลาย หลายจุดหลายตำแหน่งที่ให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะครับ
บันไดไม้ที่ทอดยาวพาเราลงลึกไปจนถึงห้องโถงขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยกลุ่มหินงอกหินย้อยรูปทรงประหลาด เผยให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติตามแต่จะจินตนาการ สุดทางเดินของห้องโถงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ของถ้ำแห่งนี้นั่นก็คือลานแสงมรกตค่ะ
ถ้ำภูผาเพชรนะครับที่เป็นไฮไลท์ก็คือลานแสงมรกตนะครับที่เราเห็นอยู่บริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นแสงที่นักท่องเที่ยวจะมารับพลัง รับโชคนะครับจากแสงที่สอดส่องลงมาจากด้านบนของถ้ำนะครับซึ่งมีเพียงจุดเดียวนะครับที่ลานแสงมรกตนะครับ
ในถ้ำใหญ่กว่า ห้าสิบ ไร่จะมีแสงมรกตที่ปลายอุโมงค์ที่เขาเล่าว่า ในความมืดที่สิ้นหวังขอเพียงเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็จะเกิดพลังที่จะก้าวเดินต่อไป เชื่อกันว่าใครได้มาเห็นสักครั้งก็จะเกิดพลังชีวิตค่ะ ถ้ำภูผาเพชร ความมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวคุณเอง เพราะที่นี่คืออุโมงค์แสงมรกตจังหวัดสตูลค่ะ ต้องขอขอบคุณ The Green Resort จังหวัดสตูล ที่เอื้อเฟื้อที่พักอันแสนอบอุ่น และบริการที่ประทับใจให้กับทีมงาน สนใจสำรองห้องพักตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล ราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วนะครับ ในช่วงนี้ที่มีชื่อเรียกว่า
วิทยากร วิทยาการ วิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะงั้นตอนนี้นะคะ เราไปพบกับลุงตุ๋ยและพี่การกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
วิทยากรวิทยาการลุงตุ๋ยครับ
วิทยากรวิทยาการวิทยาศาสตร์การค่ะ
อ่าวันนี้เราก็เช่นเคยนะครับทสมข่าวจากทสมทสมคืออะไรครับ
อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านนั่นเองค่ะ
วันนี้ก็มีเรื่องดีๆมาฝากอีกเช่นเคยครับ
เครือข่ายทสมหรือเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน เป็นอีกหนึ่งเครือข่ายของผู้มีจิตอาสาที่สละเวลาให้กับการทุ่มเท อนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น ด้วยพลังศรัทธาที่หวังให้ฐานทรัพยากรในพื้นที่คงความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องสามารถส่งต่อไปได้ถึงลูกหลาน ซึ่งผลพวงจากความมุ่งมั่นไม่เพียงก่อประโยชน์ให้กับชุมชนในท้องถิ่นของตนเองเท่านั้นแต่ยังสะท้อนไปสู่ความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยรวมของประเทศอีกด้วย
เมื่อก่อนเนี่ยบ้านเราเนี่ยน้ำเนี่ยอยู่อยู่แค่นี้ได้ยินเสียงน้ำเลย แต่ตอนนี้ลงไป หาน้ำน้ำไม่ได้ยินเสียงเลย
การดูแลสิ่งแวดล้อมอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์น้ำผมก็จะทำคนเดียวบ่ได้นะครับผมต้องประสานทั้งหน่วยงานบอกว่าจะเป็นอำเภอทุ่งจ้างทั้งนายอำเภอกับปลัดกับผู้ที่เกี่ยวข้องหัวหน้าส่วนต่างๆ
และเพราะประเด็นด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความหลากหลายจึงเกิดเครือข่ายผู้อาสาดูแลดิน น้ำ ป่า กระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทย ตามประเด็นสำคัญของแต่ละพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายป่าชุมชน เครือข่ายอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนภัยพิบัติ เครือข่ายกลุ่มผู้ใช้น้ำ เครือข่ายเกษตรกรผู้ใช้น้ำบาดาลในพื้นที่ประสบภัยแล้ง และเครือข่ายความร่วมมือในการควบคุมไฟป่าตลอดจนเครือข่ายทสม.ที่เฝ้าระวังและฟื้นฟูคุณภาพสิ่งแวดล้อมของชุมชน ทางด้านการจัดการขยะ การแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสีย และการควบคุมคุณภาพอากาศ แต่ทั้งหมดคือ เครือข่ายทสม.ที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หวังให้เกิดการเชื่อมร้อยพลังในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระหว่างกัน ภายใต้ภารกิจที่เข้มข้นของแต่ละด้าน และเกิดการเชื่อมประสานความร่วมมือระหว่างภาคประชาชนและภาครัฐ ภายใต้การทำงานในรูปแบบประชารัฐ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศได้อย่างเป็นระบบและเกิดความยั่งยืน
ทั้งภาคประชาชน แล้วก็ภาครัฐเนี่ยต้องร่วมมือกันจริงๆในการแก้ไขปัญหาไม่อย่างนั้นนี่เกิดความสำเร็จจะเกิดขึ้นยาก
การบริหารจัดการป่าที่ประสบความสำเร็จ เราใช้ชุมชนเป็นจุดศูนย์กลางในการบริหารจัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรหนึ่งองค์กรใดมีส่วนร่วมนะครับก็ขอให้ช่วยกันดูแลรักษาป่า
และลำพังเพียงจิตอาสาของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่อาจก่อให้เกิดผลสำเร็จในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรมได้ แต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ บทบาทการเป็นโซ่ข้อกลาง เพื่อเชื่อมร้อยให้เกิดการทำงานร่วมกันระหว่างภาคส่วนต่างๆ ทั้งระหว่างภาครัฐ ภาคประชาชน และภาคเอกชน ไปจนถึงระหว่างภาคประชาชนด้วยกันเอง จึงเป็นบทบาทภารกิจที่สำคัญของเครือข่ายทสม.ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับฐานทรัพยากรมากที่สุด ที่จะเสริมบทบาทให้ทุกภาคี เข้ามามีส่วนร่วมให้เกิดการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นได้อย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น พลังของจิตอาสา พลังของเครือข่ายทสม จึงเป็นอีกหนึ่งพลังบทบาทที่สำคัญของภาคประชาชน ที่จะช่วยหนุนเสริมการทำงานร่วมกับภาครัฐ และส่งเสริมให้เกิดการเชื่อมต่อระหว่างนโยบาย สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ได้อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อการเป็นหุ้นส่วนในการดูแล รักษาฐานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศ ให้คงอยู่อย่างยั่งยืน และคงความอุดมสมบูรณ์สืบไป
นั่นคือสิ่งดีๆที่เราจะต้องพึงระลึกไว้ว่าเราจะต้องรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นหน้าที่
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีคำถามมาอีกแล้วนะคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราเนี่ยจะต้องไปเลือกแผ่นป้ายกันก่อนค่ะ ทีมสีแดงใช้เลือกแผ่นป้ายค่ะ
ราฟองเซ่ค่ะ
ทีมเหลืองเงินเชิญเลือกแผ่นป้ายเลยครับ
เอ เจ Music Box ครับ
แล้ววันนี้เราก็มีคำถามมาอีกแล้วนะคะ ข้อใดนะคะเป็นสาเหตุในการเกิดควันและมลพิษทางอากาศค่ะ
ข้อที่หนึ่งการ
การเผาขยะมูลฝอยนั่นเองค่ะ
ข้อที่สอง
ก็คือการ
เผาผลาญก๊าซหุงต้มอาหารนี่แหละครับ
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวให้ทีมสีแดงเชิญตอบเลยดีกว่าค่ะ
ข้อที่หนึ่งค่ะ
ทีมสีน้ำเงินตอบครับ
ข้อที่หนึ่งครับ
แล้วคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อหนึ่งค่ะการเผาขยะมูลฝอยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณลุงถุยแล้วก็พี่การมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พักสักครู่แล้วค่อยกลับมาในช่วง
ทำตามคำสั่งเสียดี
สนับสนุนโดย เอ เจ พระเอกตัวจริง
หนูอยากรู้ Family ชื่อเรียกว่า
ทำ
ทำตามคำสั่งเสียดี
อ่าแต่ตอนนี้ก็ต้องสะสมคะแนนกันก่อนนะ
ใช่
โดยการเลือกแผ่นป้ายนั่นครับ
ค่ะทีมสีแดงเชิญเลือกแผ่นป้ายค่ะ
โพลิสทีวีค่ะ
โพลิสทีวีค่ะ
หนึ่งสอง
สามแหม่สองให้
ทีมสีน้ำเงินเชิญเลือกแผ่นป้ายค่ะ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดยี่สิบห้า
หัวหินประจวบคีรีขันธ์ ทีมสีแดงเปิดได้สองคะแนนทีมสีน้ำเงินเปิดได้สามคะแนนเพราะนั้นทีมสีน้ำเงินถ้า เล่นเกมผ่านก็จะได้ห้าแต้มส่วนทีมสีแดงถ้าเล่นเกมผ่านจะได้เจ็ดแต้ม
แต่ต้องมาลุ้นกันในเกม
บ้าใบ้ทายคำกติกาว่าไง
กติกานะครับก็คือเราจะมีแผ่นป้ายนะครับ
อยู่สี่แผ่นป้ายค่ะ
อ่าพูดพูดได้เลยท่านผู้ปกครองใบ้เนี่ยพูดได้เลยนะแผ่นป้ายเขียนว่าอะไรแต่ห้ามพูดคำในป้ายนะพร้อมจับเวลา
เริ่มครับ
เวลาจะสอบต้องทำอะไร
เวลาจะสอบทำอะไร
อ่านหนังสือ
โอ้โหเป๊ะ
อ๋อ
ชอบอาบน้ำตรงไหน
ในห้องน้ำ
ไม่ใช่อ่าง
น้องชอบลงอ่ะ มันเป็นเทศกาลที่ต้องเอาไป ในน้ำที่ทำจากใบตอง
โอ้
มันเป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเหนียวเหนียว
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่อะ
เส้นใหญ่ที่เอาไปผัดอ่ะ ที่แบบว่า
ผัดไทย
เมื่อกี้พูดไปแล้วค่ะ
ลาล่าใช่ไหมโอ้โหหมดครับตบมือ เอาละครับทีมสีน้ำเงินได้ละพร้อมนะฮะ
จับเวลาครับ
เนี่ย เราใช้อะไรเดินรองเท้า
รองเท้าถูกครับ
เวลาเราร้องคาราโอเกะ ร้องคาราโอเกะ
เต้นถูกครับเต้นอะไร
เต้นรำ
เต้นรำ
ตอนเช้าอ่ะ น้องบอมอ่ะ ไปไหน จันทร์ถึงศุกร์ โรงเรียน
ไปโรงเรียน
อะไร นั่งอะไรไป รถ
รถโรงเรียนครับ
ลิงชอบกินอะไรกล้วย
กล้วยอะไร
กล้วยบวชชี
เออ สรุปคะแนนนะครับทีมสีแดงทำสี่แผ่นป้ายก็ได้ไปเจ็ดคะแนนทีมสีน้ำเงินนะครับทำได้สี่แผ่นป้ายเหมือนกันก็ได้ไปห้าคะแนนทีมสีแดงชนะเลิศครับ
เออน้องโอปอกับน้องไนท์เนี่ยจะต้องมาแข่งกันเองค่ะในเกมเด้ง
ได้เด้ง เกมเด้งได้เด้งดีมีกติกาอยู่ว่ายังไง
ก็คือต้องให้เอาลูกปิงปองนี่นะคะเอ่อโยนให้ลงแก้วแต่มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
เส้นตรงนี้ครับก็คือเส้น
ห้ามเลย
ขั้นไว้เลยค่ะเวลาโยนเนี่ยห้ามเกินเส้นสีดำนี้นะคะ
ส่วนจุดตรงนี้ครับคือจุดที่น่าจะพอดีที่สุดครับ
อ่าโอปอพร้อมเตรียมตัว
ระวัง
ไป
ระวังไป
อุ้ยอุ้ย อุ้ยขนลุกขนพองเตรียมตัว เอาไป ไปครับ ไปครับ มีถอยหลังมันลงด้วยอ่ะโอ้โห ดูภาพสโลสิ ลงหลุดมานี่แล้วอ่ะ
ค่ะและผู้ชนะในวันนี้นะคะก็คือน้องไนซ์ค่ะ
จะได้รับ นะครับเป็น
ให้คุณแม่ถือ
ดี วี ดี พร้อมจอเลยนะครับเล่นที่ไหนก็ได้
ผู้ชนะในวันนี้จะได้รับเครื่องเล่น ดี วี ดี ที วี พร้อมจอ เก้า นิ้วรุ่นพกพาหนึ่งเครื่องจาก เอ เจ สำหรับผู้ชนะในรอบหนึ่งเดือน เอ เจ ขอมอบเครื่องเสียงชุด home theater พร้อมเครื่องเล่นคาราโอเกะชุดใหญ่หนึ่งชุด มูลค่า สามหมื่น บาทเอาไปเลยครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกันหน่อย
เอ เจ Music Box รุ่นลูกกตัญญู
ราโบเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
ทอทอทอ
ทททการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สาระกับเสียงเพลงค่ะ
ยู ซี ไอ สัญญาณทีวีดิจิตอล
Police ที วี ทีวีตำรวจค่ะ
สนามเด็กเล่น .net ฮะและก็ UCI Corporation ตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่าอย่างเป็นทางการครับ
เอาละครับก่อนจะจากกันไปนะครับเรามีข้อคิดดีๆมาจากน้องๆสองคนนี้
กำลังใจหาได้จากคนรอบข้าง
แต่ความเข้มแข็งเราต้องสร้างเองค่ะ
สำหรับใครนะครับที่อยากมาร่วมสนุกในรายการอย่างนี้นะครับก็สามารถส่งโปรไฟล์มายังแฟนเพจหนูอยากรู้
อยากรู้ Family
Family ตามด้านล่างตรงนี้เลยครับยกเว้นแต่น้องกดจะเอามือพี่แก้วออกไปสักทีเนี่ย
นี่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหนูหนูทุกคนที่ติดตามรายการมาจนจบรายการวันนี้นะครับ
จบ
แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ
พบกันใหม่ เย้สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ